สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ Northinko ซึ่งวันนี้แต่งตัวน่ารักมีหัวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอย่างนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่า น็อตเนี่ยมีเวลาแต่งตัวเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรนะคะ วันนี้นะคะทุกคนค่ะน็อตพาทุกคนนะคะมาอยู่ที่ร้านอะไร ร้านอะไร Tiny Tree ค่ะทุกคนค่ะ เป็นร้านที่จะสอนเราหรือว่า workshop เราทำต้นไม้น่ารักน่ารักก่อให้เกิดรายได้ได้นะคะ ที่เราต้องมาเรียนเพราะอะไรรู้ไหม ไปมาหลายเทปหมดตังค์ไปเยอะละหาอะไรทำเป็นอาชีพบ้างเนาะคุณผู้ชมเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เรามาดูกันว่าจะมีการทำอะไรยังไงบ้าง แต่บอกเลยว่าร้านนี้สอนทำได้น่ารักกุ๊กกิ๊กมากนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์ก็ราคาเป็นกันเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับบริเวณที่เราจะเริ่มทำกันแล้ว ซึ่งก่อนที่เราจะเริ่มทำนะคะเราก็ต้องไปเลือกก่อนว่าเราจะเอาแบบไหนนะคะ เอาขนาดโหลใหญ่แค่ไหนรูปแบบไหน ซึ่งพอเรามาถึงเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกอีกว่า เราอยากได้แบบสัตว์กุ๊กกิ๊กปุ๊กปิ๊กเป็นแบบไหนนี่จ้ะ นะจ๊ะเดี๋ยวดูใน insert เดี๋ยวให้ทีมงานขึ้น insert ให้ดูขึ้นรูปให้ดูว่าเขาให้เลือกอะไรมีอะไรบ้างนะจ๊ะกูหางานให้ทีมงานเก่งนะคุณผู้ชม นี่จ้ะก็จะอย่างน็อตนะคะ นี่น็อตเลือกน้องเสือ เพราะอะไรปีนี้ปีเสือ แต่ความจริงแล้วเราชงไงเราก็เลยเลี้ยงข่มมันเลยบอกว่า
โอ้พระเจ้าจอร์จ
มาชงกับกูนะไม่เลี้ยงนะโกรธ นะคะ แล้วเขาก็จะมีหินตกแต่งให้เราเลือก ซึ่งความจริงจะมีหินแบบนี้ให้เราอยู่แล้วใช่ไหมคะถ้าเกิดแบบเราไม่ได้อยากซื้อเพิ่ม แต่บอกว่าอะไรเราสายมูไงพี่ที่นี่เขาก็มีหินสายมูให้นะคะ มีหลายชนิด ใครที่สนใจพี่เขาก็จะมาแนะนำแล้วก็พาเลือกดูได้ โอเคค่ะ ซึ่งน็อตเลือกหินสายมูเนาะชีวิตทุกวันนี้ที่มีทุกวันนี้ได้ก็มาจากมูทั้งนั้นเลย โอเคค่ะ เดี๋ยว เชิญพี่นิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อดีนะคะ อยู่ประจำที่ Tiny Tree สาขา สุขุมวิท 54 ค่ะสำหรับร้านของเราเนาะก็จะมีผลิตภัณฑ์เยอะมากมายนะคะ ซึ่งจะเป็นวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ ซึ่งสินค้าหลักๆของเราเลยก็ คือจะเป็นการทำ workshop เกี่ยวกับ สวนขวดนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายลักษณะหลายแบบ แล้วแต่ลูกค้ามาเลือกชมกันนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้ที่เราจะทำก็จะเป็นสวนขวดแบบปิดนะคะ จะเป็นไซส์ของ Green Glass S นะคะ ค่ะ
ไซส์เล็กน้อยน่ารักนะคะคุณพี่
ใช่พกปิกไปเลยค่ะ
โอเคค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะพี่ขาเพราะคุณผู้ชมน่าจะอยากดูแล้ว
ได้ค่ะ
เอาละค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะ เดี๋ยวน็อตจะมาในส่วนแรกคือส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ ในการจะทำสวนขวดนะคะ อย่างที่บอกว่ามันจะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ ถ้าพูดถึงสวนขวด จะไม่มีขวดคงเป็นไปไม่ได้นะคะ ซึ่งน็อตเลือกขวดแบบนี้ค่ะ เป็นขวดแบบขวดแก้วฝาแก้วนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่นี่นะคะ มีขวดหลายแบบให้เราเลือกมีหลายแบบหลายราคานะคะ สามารถเข้ามาดูกันก่อนได้ ต่อมาค่ะ ในของอุปกรณ์นะคะ ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมขาเขาเรียกว่า dropper นะคะเอาไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ของเรา เพราะอะไรเราจะเอาขันสาดลงไปเลยคงไม่ได้นะคะ เพราะว่าอะไรขวดน้องมีขนาดเล็กนะคะ ต่อมาค่ะตัวนี้ครีมนะคะ เอาไว้สำหรับหนีบหินหนีบดินต่างๆ ที่จะเอาลงไปจัดวาง เพราะว่านิ้วเราอ่ะคงจะไม่สันทัดที่จะนำไปใส่ในขวดอ่ะ ทุกคนนึกออกไหมซึ่งตัวนี้ก็ต้องใช้คู่กับอะไรคะกับตะเกียบค่ะทุกคุณผู้ชมค่ะ เพราะอะไรคนนี้ช่วยเขี่ยคนนี้ช่วยหนีบโอเค นึกออกไหมนึกออกเนาะโอเคค่ะ ต่อมาตัวนี้คืออะไร ถ้าไม่รู้จักนี่ก็คือรู้เลยนะคะ ว่า น่าจะแบบอ๋อเหมือนจังเลย ตัวนี้นะคะ แปรงฟันค่ะ เอาไว้สำหรับทำอะไร ก็สำหรับแปรงฟันถามทำไม ไม่ใช่หน้าที่ของตรงนี้นะคะ แปรงฟันอันนี้เอาไว้สำหรับทำความสะอาด น้องเฟิร์นน้องสิ่งต่างๆ ที่เราจะเอาลงไปนะคะ เพื่อให้น้องมีความสะอาดที่สุดแล้วก็ไม่ติดเชื้อไม่เป็นราอะไรต่างๆ แล้วก็ตุยเย่วัตานาเบะไอโกะนะคะ มาที่ช้อนค่ะ ต่อมาคือช้อน ก็ไว้สำหรับตักดินตักหินต่างๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวดินกับหินต่างๆ เดี๋ยวน็อตจะแนะนำต่อว่ามันมีอะไรบ้างในส่วนของชั้นล่างนะคะ นี่ก็เอาไว้สำหรับตักน้องเพื่อใส่เข้าไป เพราะอะไรอย่างที่บอก คงไม่เอามือเอาเล็บแบบเกลี่ยแบบ ใส่เข้าไปอ่ะน่าสงสาร ต่อมานะคะ อันนี้เอาไว้สำหรับทำอะไรคุณผู้ชม ไม่ยากเลยสำหรับยุคนี้มาคุณพี่สวอปกันหน่อย ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ ตัวนี้จะไม่สำหรับอะไรคะเช็ดทำความสะอาดถูกต้องไหมคะ ตัวนี้ก็ไว้สำหรับเช็ดทำความสะอาดภายในหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องการไม้สำหรับตัวนี้ เพราะว่าเราคงเอาผ้าเข้าไปเช็ดไม่ได้นะคะ ต่อมาเลยพูดแล้ว ทำสวนขวดจะไม่มีต้นไม้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นมอสนะคะ มีถึง 3 ชนิดที่เราจะใส่เข้าไปในสวนขวดนะคะ คุณผู้ชมค่ะมันก็จะมีความแตกต่างกันไปของแต่ละชนิดเนาะโอเคค่ะ คราวนี้พอพูดถึงอุปกรณ์ต่างๆ แล้วเรามาพูดถึง part ตกแต่งบ้าง พอเรามาถึงร้านเนี่ยค่ะ เรานอกจากเลือกขวดแล้ว เราก็จะเลือกสัตว์หรือสิ่งแบบมีชีวิตอะใส่เข้าไปในขวดได้ แต่ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตจริงๆนะ หมายถึงว่าสัตว์ที่เป็นสิ่งมีชีวิตที่จะพูดยังไงเป็นของเล็ก decorate นะคะ
เป็นตัวละคร
เป็นตัวตุ๊กตุนอะไรอย่างนี้
เรียกว่าตัวละคร
ซึ่งก็มีหลายแบบหลายสไตล์หลายไซส์นะคะ นี่ค่ะ นี่คุณผู้ชม นี่เป็น example นะ ความจริงมีหลายถาดให้คุณผู้ชมดูนะคะ นี่เราก็จะสามารถเลือกได้ 1 ตัวนะคะสำหรับใส่ขวดนะคะ อันนี้สำหรับขวดน็อตเนาะเราเลือกได้ 1 ตัวสำหรับใส่ไป ซึ่งน็อตเลือกเสือ เพราะอะไร ปีนี้ปีเสือเราต้องเลือกเสือเนาะเพราะว่าแต่ความจริงเราชงนะ แต่เรามาเลี้ยงเพราะอะไรข่มไงบอกถ้าฉันไม่เลี้ยงแกเนี่ยก็ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นอย่ามาทำอะไรกับฉันนะ อย่างนี้ โอเคไหมคะคุณผู้ชมค่ะ ต่อมาใน part หินตกแต่ง ต้องบอกก่อนเลยว่าใน part หินตกแต่งเนี่ยความจริงอะที่น็อตกำลังจะแนะนำมันมีอยู่แล้ว แต่อันนี้คือสิ่งที่น็อตซื้อเพิ่มหรือว่า add เพิ่มนะคะ ที่เนี่ยเขามีความแบบมูเอ่ยมูใจนะคะ ใครสำหรับอยากมูเขาก็มีหินนะคะสำหรับน็อตน็อตเลือกหินนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าที่ร้านก็มีหินให้เลือกอีกหลายชนิดมากๆ หินที่น็อตเลือกมาก็เป็นหินแบบ feel พลังบวกคิดอะไรแล้วอยากได้สิ่งนั้นสิ่งใดสิ่งนั้นเนาะเดี๋ยวก็ลองมาดูไปที่ part ต่อไป แนะนำชั้นล่างไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างเนาะทุกคน โอเคค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวน็อตจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับชั้นดินของสวนขวดนะคะ ว่าจะต้องมีอะไรบ้างที่มันแบบควรจะมีแล้วก็เป็นพื้นฐานละกัน โอเคค่ะ มาดูกันค่ะทุกคนค่ะ มาที่หินชั้นแรกเลยนะคะ อันนี้นะคะคือหินอะไรเอ่ยหินอุกกาบาตไหมไม่ใช่จ้ะอันนี้นะคะ คือหินภูเขาไฟค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งเราจะใช้เป็นชั้นล่างสุดนะคะ ต่อมานะคะเป็นหินชนิดนี้ อันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะมันจะมีความดึงดูดสายตาเห็นไหมคะ อันนี้นะคะ คือหินแม่น้ำค่ะทุกคนค่ะเขาจะมีสีที่ดึงดูดสายตาเพื่อเพิ่มความสวยงามนะคะ ต่อมาค่ะ จะมาที่ชนิดนี้ ความจริงเขามีชื่อที่ไฮโซมากๆเลยนะคะ ชื่อว่า
ไปข้ามหมอ
Sphagnum moss นะคะ แต่บอกเลยว่าเรียกกันง่ายๆว่าน้องหมูหยองนะคะ เพราะน้องมีความแบบ texture เห็นไหมเหมือนหมูหยองมาก ทานกับข้าวเหนียวนี้ดูท่าทางน่าจะอร่อยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นดินพิเศษสำหรับทำเลยนะคะ เป็นสำหรับสวนขวดเลยนะคะ อันนี้คือดินพาสเจอร์ไลซ์เนาะ มันจะถูกนำมาทำให้สะอาดก่อนที่จะใส่ไปในสวนขวดนะคะ เพื่ออะไร เพื่อให้มันไม่เลอะเทอะเปรอะเปื้อน หรือว่ามีสิ่งที่มันจะแบบเข้าไปก่อกวนนะคะ ต่อมาหินชนิดนี้ค่ะ เป็นหินสำหรับตกแต่งโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งจะแตกต่างจาก 4 ตัวนี้นะคะ ตรงที่พวกนี้นะคะเขาจะเป็นหินที่หรือว่าดินที่เอาไว้สำหรับ กักเก็บน้ำหรือว่าทำให้เจริญเติบโตนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะไว้ใช้สำหรับการตกแต่งโดยเฉพาะนะคะ ทุกคนค่ะ มาค่ะพี่เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าอย่างที่เดี๋ยวหนูก็คือจะเริ่มทำตรงนี้เลยที่พี่บอกนะคะ โอเค อันนี้คือหนูเริ่มทำได้เลย
ใช่
ไม่ต้องเช็ดอะไรก่อนใช่ไหมคะ
พี่เช็ดมาแล้วค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ พี่เขารู้ว่ามึงน่าจะขี้เกียจ โอเคค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะน็อตก็ทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่เราทำอะไรเสร็จหมดนะคะ พี่เขาก็จะแพ็คน้องต้นไม้ของเรานะคะ ต้นไม้ขวดใส่ถุงให้เดินทางกลับอย่างสะดวกเรียบง่ายนะคะ เราไม่ต้องถือขวดไปเนาะเดี๋ยวมันจะเดินทางลำบากนะคะ วันนี้นะคะน็อตก็ต้องขอบคุณพี่ๆของ Tiny Tree นะคะ ที่ให้เรามาอบรม workshop นะคะ ได้ลองทำเผื่อแบบวันหนึ่งไม่มีเงินนะลองทำขายดูนะพี่เนาะ โอเคค่ะ มันก็เป็นกิจกรรมยามว่างนะคะ คุณผู้ชมแล้วก็ฝึกความสมาธิสั้นได้ด้วย เอาจริงๆ มันก็สร้างสมาธิให้เรานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ยังไม่จบ รอดูว่าเราจะไปไหนต่อ แต่ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หน่อยนะคะ แล้วจุดเนี้ยต้องกดตะไคร้ให้ฉันแล้ว ฉันจะได้ไปหาอะไรใบมะกรูดมาต้มยำได้นะคะ นะ กด Subscribe กันด้วยค่ะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ต่อไปนะทุกคน ไป สำหรับสวนเบญจกิตินะคะ ทุกคนค่ะอากาศปลอดโปร่งแล้วก็เสียงธรรมชาติเสียงนกเสียงกาทำให้รู้สึก fresh มากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากมาแบบน็อตก็มาได้เลยเปิด map มาง่ายๆนะคะ หรือว่าขึ้นรถไฟฟ้าขึ้นแท็กซี่อะไรมาได้หมดเลยนะคะ วันนี้ก็บอกเลยว่า happy มากๆที่ได้กลับมาดูธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะคะ และที่สำคัญเหมือนน็อตก็ได้ช่วยรื้อฟื้นธรรมชาตินิดนึงอะเนาะเหมือนเราก็ทำสวนในขวดเนาะถึงแม้เราจะออกไปปลูกป่าแบบใหญ่ๆไม่ได้แต่เราก็เหมือนแบบทำให้มันมีธรรมชาติมากขึ้นเพราะอะไรเดี๋ยวนี้นะคะธรรมชาติหรือว่าธรรมชาติหรือต้นไม้สีเขียวอะไรเงี้ยมันก็น้อยลงทุกวันเป็นเมืองหันไปทางไหนก็มีแต่คอนกรีต สิ่งแวดล้อมอะไรแบบนี้มันก็เริ่มหายไปน็อตก็อยากให้ทุกคนนะคะคำนึงถึงมันด้วยอย่าใช้ไปอย่างเดียว หมายถึงว่าใช้พลาสติกใช้นู่นใช้นี่แล้วก็ทำลายสิ่งแวดล้อมของเราเนาะน็อตก็อยากเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยรณรงค์นะคะ ให้โลกสีเขียวนี้มันกลับมาเนาะโลกก็ร้อนขึ้นทุกวันเนาะ สำหรับใครที่อยากมาสวนเบญก็มาได้เลยบอกแล้วว่าอากาศดีแล้วก็พระอาทิตย์ส่องหน้าสวยมากพระอาทิตย์ตกสวยมาก ไปแล้วจ้ะวันนี้สำหรับใครที่อยากทำตามไปได้ที่
Tiny Tree ค่ะ
Tiny Tree นะคะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ